ปั๊บ สวัสดีครับ ที่นี่ฟิล์มนะครับ ร้านฟิล์มมอเตอร์ไบค์นะครับ วันนี้ผมมีสินค้ามานำเสนอเป็นเจ้า BMW นะครับ จี สาม หนึ่ง ศูนย์ นะครับผมบอกเลยว่าคันนี้เป็นสีสวยมากเลยนะครับ เป็นใครใครหลายๆคนต้องหานะครับ และราคาไม่แพงด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูรอบคันนะครับ คันนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ เจ้า จี สาม หนึ่ง ศูนย์ คันนี้นะครับ คันนี้เดิมๆเกือบทั้งคันนะครับ โช้คหน้าเป็นโช้ค upside down นะครับ ตัวเครื่องนี้สวยใสกิ้งนะครับ ตัวท่อเป็นท่อเดิมนะครับ รอบคันคันนี้ถือว่าสวยมากเลยนะครับ มีแต่งเล็กน้อยก็จะเป็นมือเบรกมือคลัตช์มานะครับ แล้วก็เป็นตัวกระจกแต่งนะครับ เจ้าคันนี้นะครับ ส่วนรายละเอียดการผ่อนการดาวน์หรือว่าสดต่างๆนะครับ มันจะอยู่ใต้ลิงก์ของเจ้าคันนี้นะครับ ถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามได้เลยนะครับ กับเจ้า BMW จี สาม หนึ่ง ศูนย์ อาร์ นะครับ ยางหน้าหลังยังเต็มอยู่นะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ โซ่สเตอร์ยังใช้ได้อีกยาวนะครับ คันนี้ อืม ผมบอกเลยว่าใครได้ไปก็ถือว่าคุ้มนะครับ โอเคนะครับ ดูกันหอมปากหอมคอแล้ว ผมขอจบการรีวิวเจ้า จี สาม หนึ่ง ศูนย์ เท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ